เดี๋ยวจะมารีวิวนี่นะเพื่อนๆหนึ่งสตรีทฟู้ดของกินเล่นสไตล์เกาหลีนะ ตัวนี้แปดสิบ เจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบเก้า เราเอาวานิลานะคะ นี่เนาะ ให้ดู ให้ดู ไอ้นี่คือขนมใช่ไหมอะคือขนมใช่ไหมขนมใช่ไหม
ใช่
ขนมเหรอ
ขนมขายเป็นขีด ขีดละสี่สิบเก้าบาท
นี่นี่เราจะเอาองุ่นนี่แหละเอา เอาถุงไหนเนี่ยถุงไหน
เอา
น่ะอันนี้มา
นี่ป๊อปคอร์นนะซื้อเมื่อวาน
นี่ไงมากะลอง นี่ป๊อปคอร์น มีแต่ของกิน เอานี่ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่มันเป็นเกล็ดหินไอ้นี่
ยาวๆ
ก็หลายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพราะยังไงก็ต้อง ไม่ได้มีชิดซ้ายชิดขวามันรถหรอก โอปันสีนั้นมันเก็บได้หลายวัน และราคามันก็แพงกว่า
กินแต่ว่าที่รักกับช็อกโกแลต ตาป้าเลย ไม่ เอาอะไร ปะ
ไม่กินตอนเช้าอ่ะ
อันเล็กอันใหญ่เนี่ย อันเล็กอันใหญ่
อันเล็กใส่กี่เอาสิบอันน่ะ
น่าจะเป็นอันใหญ่
อันใหญ่เลย
ไว้กินพรุ่งนี้เช้า เอาอะไรบ้าง อันนี้ไหม ไข่หวาน หนึ่ง สอง
แซลมอนแซลมอน แซลมอนดิบแซลมอนดิบ สองชิ้น แซลมอนดิบสองชิ้นเลย
อ่า
สิบ
ตัวไหนอีก หก เอาตัวไหน
เอาแซลมอนนี้สองชิ้น
โอ้ เจ็ด
นี่ไงอันนี้อะไรอ่ะ สุกเหรอ
ใช่ แปด
เฮ้ยคว่ำแล้ว
อะไร
เท่าไหร่แล้วเนี่ยแปด
แปด อะไรอีกวะ
เออ
เก้า
อีกสองชิ้น
ซาบะ
อะไรอ่ะหอยเหรอ
ซาบะ อะไรอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ไข่ก็ด้วนนะไข่อะไรวะ
นี่เหรอ
ไข่กุ้งเออ ได้กี่ชิ้น
แมลงทอด
เอา เขาบอกให้มา มันก็ไปหากินได้ มันก็ไปเปิดบอกที่ไหนเขาก็ เออเขามีคนนั่งฟัง ยังไง มันเลยไม่รู้ว่าความแสบดากเป็นยังไง ถ้ามันเอาลำโพงมาอยู่ข้างหลังปุ๊บ แล้วมันได้ยินอ่ะ
ทุเรียน
ขายเสื้อผ้าบอกงดลอง
โอ้ยร้อน
คือ
คนหัวเราะเราเมื่อกี้ หัวเราะไอ้นี่คือ ไม่มันตูดไก่เนี่ย อืม คนมาโยกนะ ได้คู่กุ
ไปหนักปะกลับ
โอ้ หมดไปเลย หมด ได้ของว่าเราก็จะออกไปนะเพื่อน หมดไปสามร้อยกว่าบาท อันนี้คือ ไอ้นี่คือบรรยากาศหน้าวัดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลอง อันนี้คือหน้าวัดนะเพื่อนๆคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
คือทำเลมืดๆตรงเนี้ยคือมันดีมาก ไม่มีใครมา
สำหรับคนที่อยากเข้าไปไหว้นะเพื่อนๆก็เข้าไปข้างในนะคะ คือหน้าวัดนะเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากไหว้เนาะก็เข้าไปข้างในได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วเพื่อนๆค่ะ หมดไปสามร้อยกว่าบาทนะคะวันนี้ มีข้าวหลามด้วย ให้ดูคนเพื่อนๆค่ะ คนเยอะมากเลยเพื่อน นี่สิ ขนมทอด เดี๋ยวเราก็จะออกแล้วเพื่อน นี่ไงปลาไข่ทอด เราค่อยกิน ไอ้นี่คือจะมากินเคบับไก่กันนะ
ไม่ได้ไม่เอา
อันนี้เป็นห่อหมกทะเล เอาเอาเอาหมกทะเลย่างเนาะ รีวิวของกินงานทาส มีคุก นี่คืออะไร ห่อหมกทะเล กินไหมห่อหมกทะเลเนี่ย
ไปเปิดหมวกเรือมั้งครับ
ตัวนี้ กระบับไก่ เฮ้ยนี่กระบับทูน่าเนาะ ทูน่าชีส เดี๋ยวเราจะมากินกัน ปลาไข่
ยี่สิบหกมั้ง
เดี๋ยวจะมารีวิวนี่นะเพื่อนๆหนึ่งสตรีทฟู้ดของกินเล่นสไตล์เกาหลีนะ ตัวนี้แปดสิบ เจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบเก้า เราเอาวานิลานะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะมาชิม นี่ โอ้ เจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้เป็นวานิลานะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ มันก็เหมือนกับ เดี๋ยวนะ คิดก่อน ขนมอะไรวะ
โดเรมอนอะ
อืม
ทาโกยากิ
ไดยากิอะไรสักอย่างนี่แหละของโดเรมอนอะ แค่ไส้มันอะเป็นรสแบบ ตัวนี้เป็นวานิลาเนาะ เอ้ยมันยืดอะ ก็ไม่ยืดนะ เราไม่เอาชีสยืดนะ มันมีชีสยืด อืม เหมือนขนมโดเรมอน แต่อร่อย อร่อย